ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะในช่วงเวลาของภาษาอังกฤษในชุด Be My Guest เราพบกันที่นี่ตรงนี้เวลาเดียวกันนี่แหละค่ะ กับชนิดา ดียิ่งนะคะ และอาจารย์นิตยาไวโรจนวงศ์ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ชนิดาคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของอาหารฝรั่งค่ะ
ค่ะ นะ
นึกถึงเรื่องที่จะรับประทานนั้นถ้าคนชอบอาหารฝรั่งนี่จะชอบมากทีเดียวนะคะ แต่บางท่านก็ไม่สนใจเท่าไหร่ เพราะว่าเกรงว่าแคลอรี่จะสูงนะคะ แล้วก็เราจะชาตินิยมรับประทานอาหารบ้านเราแต่ว่าวันนี้ที่นำเรื่องนี้มานั้นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการสนับสนุนอย่างสักทีเดียวหรอกนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราอยู่ในวัฒนธรรมที่อาจจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นั่นก็คือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้ามีเพื่อนชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ เขาอาจจะนึกอยากรับประทานอาหารบ้านเขาบ้าง
ค่ะ
แต่ว่ามารับประทานฝีมือคนไทยที่ทำที่เมืองไทยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะรู้คำศัพท์รู้ประโยค รู้รายละเอียดที่เกี่ยวกับอาหารฝรั่งบ้างก็จะดีใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะเพราะว่าบางครั้งเราเองก็อาจจะได้ไปต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นก็อะไรก็ตามที่เราเรียนรู้ไว้ก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นน่ะนะคะได้ประโยชน์สำหรับตัวเราด้วยนะคะเอ่อเวลาพูดถึงอาหารตะวันตกนี่อาจารย์ชนิดานึกถึงอะไรไม่ทราบค่ะ
อันที่จริงแล้วแหมไม่ว่านะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ชนิดานี่ไม่ค่อยประมาณตน คือจะชอบอาหารอิตาเลียนค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยค่ะพวกพวกเส้นๆทั้งหลายใช่ไหมคะพวกเส้นๆทั้งหลาย
ใช่ค่ะ เพราะว่า จะมีจะมีพวกชีสเนี่ยเยอะนะคะ
ค่ะ
ทราบว่าอายุมากแล้วไม่ควรจะรับประทานหรอก แต่ว่าก็อดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสพิเศษหรือว่ามีจังหวะดีๆเนี่ยจะเลือกเป็นอันดับแรก
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็นั่นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะเอ่ออาหารอิตาเลียนตอนนี้มาเมืองไทยเนี่ยเป็นที่นิยมนะคะ
ค่ะ
เอ่อทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กก็จะพากันชอบเพราะว่ารสชาติจะเข้มข้นกว่าอาหารทางอเมริกาซึ่งมักจะเป็นสเต็กเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นักเราในที่นี้คืออาจจะหมายถึงอาจารย์ชนิดาและอาจารย์นิตยานะคะเพราะว่าพอเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆก็เริ่มกลัวแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะก่อนอื่นคงต้องมาดูก่อนไหมคะว่าโดยวัฒนธรรมตะวันตกแล้วเนี่ยนะคะเวลาจะไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมื้อเย็นซึ่งเป็นมื้อใหญ่เนี่ยนะคะ เอ่อ มักจะต้องมีการโทรศัพท์ไปจองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาท่านเข้าไปในภัตตาคารใดก็ตามเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย สิ่งแรกที่เราไปถึงปั๊บ ก็จะมีพนักงานต้อนรับมาแล้วก็ถามเราว่าเราได้จองไว้หรือเปล่านะคะ เอ่อ เท่าที่สังเกตนะคะอาจารย์ขาถ้าถูกผิดอาจารย์ช่วย เอ่อ ชี้แนะด้วยนะคะว่าเวลาเราไปร้านอาหารดีๆเนี่ยเราจะไม่เดินไปแล้วก็ไปนั่งโต๊ะเองใช่ไหมคะ
เอ่อ ไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะกั้นเอาไว้นะคะ ปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ระยะหลังเนี่ยบ้านเรามีภัตตาคารหรือร้านอาหารบางแห่ง ที่ค่อนข้างจะนำวัฒนธรรมอันนี้เนี่ยมาไว้ที่บ้านเราหลายแห่งเหมือนกันนะคะ แต่ขอไม่เอ่ยชื่อตรงนี้ จะเป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็อยู่ในศูนย์การค้าใหญ่ๆ ถ้าเดินไปถึงปั๊บเนี่ย พนักงานต้อนรับก็จะถามแน่นอนล่ะค่ะว่าจองไว้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
หรือว่าจองไว้หรือเปล่าครับนะคะ ถ้าไม่ได้จองก็จะต้องนั่งรอ
ค่ะ
ค่ะ ก็คงจะเหมือนกับที่ทางต่างประเทศนั่นแหละนะคะ
นะคะ
แล้วก็รอจนกว่าโต๊ะไหนจะว่าง
ค่ะ เราถึง
แล้วก็ทุกคนจะต้อง อะ รอกันเป็นแถวนะคะ จะรู้กันว่าใครมาก่อน ก็คือนั่งรอก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ยังดีนะคะ ไม่ต้องแจกบัตรคิวนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ถ้าท่านไปต่างประเทศนะคะ และต้องการจะไปทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารเที่ยงหรืออาหารค่ำ ขอเสนอแนะนะคะว่าน่าจะโทรไปจองโต๊ะก่อน คำว่าการจองโต๊ะไว้นั้น ในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า reservation reservation
สะกดอย่างนี้นะคะ R E S E R V A T I O N reservation
ค่ะ สมมุตินะคะ สมมุติว่า เอ่อ อาจารย์นิตยาเนี่ยเป็นพนักงานในร้านอาหารนะคะ แล้วก็เห็นอาจารย์ชนิดาเธอเดินเข้ามาพร้อมกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งนะคะ เอ่อ ตัวเองในฐานะที่เป็นพนักงานก็จะต้องทักแขกว่า Good evening, madam. Do you have a reservation? Good evening, madam. Do you have a reservation?
ชนิดาซึ่งเป็นลูกค้านะคะ ได้จองไว้แล้วก็ตอบว่า Yes Miss D Ying Yes Miss D Ying นั่นก็คือชนิดานะคะ ได้จองในนามของคนที่มีนามสกุลว่า ดียิ่งนั่นเองนะคะ ก็เลยบอกเขาว่า yes yes ตรงนี้ก็คือว่า ค่ะ จองแล้ว Miss D Ying นั่นคือบอกเขาว่าจองในนามของคนที่มีนามสกุลว่าดียิ่งนั่นเอง
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ แล้วตามวัฒนธรรมตะวันตกนั้น พนักงานเมื่อเปิดสมุดแล้วก็พบแล้วว่า สุภาพสตรีท่านนี้จองไว้ แล้วเราเก็บโต๊ะไหนไว้ให้ พนักงานก็จะต้องพาแขกไปที่โต๊ะนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้แขกเดินไปที่โต๊ะเองเป็นอันขาดนะคะ การที่พนักงานจะพาแขกไปที่โต๊ะนั้น เราก็จะต้องแจ้งให้แขกทราบว่า กรุณาตามดิฉันมาค่ะ หรือมาทางนี้ค่ะนะคะ ประโยคในภาษาอังกฤษที่แปลว่าทางนี้ค่ะ ใช้ว่า this way please this way please
ข้อความนี้สะกดอย่างนี้นะคะ T H I S this W A Y way P L E A S E please this way please.
ค่ะ และเราก็จะต้องรอจนกระทั่งแขกนั่งเรียบร้อย ส่งเมนูให้ แล้วก็ปล่อยให้แขกนั้นศึกษาเมนูสักครู่หนึ่ง เพื่อให้เวลาในการตัดสินใจนะคะ และเมื่อคนเสิร์ฟเห็นว่าแขกนั้นน่าจะตัดสินใจได้แล้ว คนเสิร์ฟก็จะเดินเข้าไป แล้วก็ถามว่าจะสั่งหรือยังครับ หรือท่านพร้อมที่จะสั่งหรือยังคะนะคะ ประโยคที่ใช้ถามว่าท่านพร้อมที่จะสั่งหรือยังนั้น เราจะพูดได้หลายอย่างนะคะ ในที่นี้ขอเลือกมาแค่ประโยคเดียวก็คือการถามว่าท่านจะสั่งอะไรคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะสั่งอะไรนะคะ เหมือนกับว่าจะให้ดิฉันรับคำสั่งท่านได้หรือยัง แหมฟังยิ่งให้เกียรติใหญ่เลยนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งจะพูดว่า Can I take your order, madam? Can I take your order, madam?
ประโยคคำถามนี้เราสะกดอย่างนี้ค่ะ C A N can แล้วก็ capital I หมายถึงผู้พูดนะคะ ซึ่งแปลว่าฉัน T A K E take Y O U R your O R D E R order แล้วก็ M A D A M madam Can I take your order, madam?
ค่ะ ท่านผู้ฟังลองฟังดูนะคะว่า อาจารย์ชนิดานั้น ท่านจะสั่งอะไรเป็นอาหารจานแรกนะคะ โปรดสังเกตนะคะ ในที่นี้อาจารย์นิตยาใช้คำว่าอาหารจานแรก เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าอาหารนั้นทำไมต้องมีจานแรกจานที่สองจานที่สาม ลองฟังดูก่อนนะคะว่าอาจารย์ชนิดาท่านจะสั่งอะไรเป็นอาหารจานแรกเชิญค่ะอาจารย์คะ
ชนิดาจะเอ่ออยากจะรับประทานซุปมะเขือเทศนะคะ ก็เลยบอกว่า I'll have tomato soup, please. I'll have tomato soup, please.
ประโยคนี้เราจะสะกดให้ฟังไหมคะคำว่า tomato soup นะคะอาจารย์ก็คือ T O M A T O tomato คำหนึ่งนะคะ แล้วก็ S O U P soup tomato soup ก็หมายถึงซุปมะเขือเทศคำว่า tomato ออกเสียงได้สองอย่างนะคะ อาจจะเป็น tomato tomato นะคะ ก็คือออกเสียงอย่างอเมริกัน หรือออกเสียงอย่างอังกฤษก็คือ tomato นะคะ มีความหมายเดียวกันเลยค่ะ หมายถึงมะเขือเทศ เมื่อนำมาขยายคำว่า soup ก็จะหมายถึงซุปมะเขือเทศนั่นเอง
ค่ะ วัฒนธรรมการทานอาหารทางตะวันตกจะไม่เหมือนกับเราหลายประการนะคะอาจารย์ขา
ค่ะ
จำได้เลยว่าตอนที่ไปเรียนใหม่ๆนั้นแค่เห็นอาวุธบนโต๊ะก็กลุ้มใจแล้ว แล้วยิ่งเวลาทานซุปนั้น เจ้าของบ้านที่ไปอยู่ด้วยเธอจะสอนเลยนะคะว่าช้อนซุปที่เป็นช้อนกลมๆนั้น เขาจะไม่ใส่เข้าไปในปากเป็นอันขาด ต้องดื่มจากข้างๆช้อน มาท่านผู้ฟังลองนึกดูนะคะ ใช้ช้อนตักซุป แล้วก็ต้องดื่มจากข้างๆช้อนเอ่อ
เราตักออกด้วยนะคะ
ค่ะใช่
เงื่อนไขค่ะ เงื่อนไข
ค่ะ ตักออกนะคะท่านผู้ฟังคะของเรานี่เวลาเราตักเราตักเข้านะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ตักเข้าค่ะ
ของเขานี่จะต้องตักออกจากตัว และถ้าซุปจะหมดถ้วย
ค่ะ
ตะแคงชามได้ แต่ก็ต้องตะแคงออกอีก ไม่ใช่ตะแคงเข้าแล้วก็ตักออกนะคะ แล้วก็ซุปนั้นมักจะทานคู่กับขนมปังใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งมักจะเป็นขนมปังก้อนกลมๆ ที่เราเรียกว่า roll นะคะ R O L L roll มักจะมาคู่กับขนมปังก้อนกลมๆ แล้วก็มาพร้อมกับเนย แต่จะต้องอยู่ในจานต่างหาก ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทาน เราก็ต้องใช้มือบิขนมปังเป็นก้อนเล็กๆ แต่พอคำ แล้วก็ใช้มีดปาดเนย โปรดสังเกตนะคะ มีดปาดเนยนะคะ ไม่ใช่มีดสำหรับทานอาหารคาวนะคะ มีดปาดเนยก็จะอยู่บนจานขนมปัง เราก็จะใช้มีดปาดเนยนั้น ปาดเนยบนขนมปังที่เราบิมาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าปาก จำได้ค่ะอาจารย์ขาตอนไปใหม่ๆเนี่ย ขนมปังเนี่ยร้อนๆเนี่ยจะหอมมาก เราก็ใช้มีดฝานกลางเลยค่ะ แล้วก็เนยทาให้หมดนะคะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็หยิบขึ้นมากัดเหมือนกับเวลาเราทานแฮมเบอร์เกอร์นะคะอาจารย์ขา
ค่ะ ถูกดุไหมคะ?
โอ้โอ้เจ้าของบ้านเธอมองแล้วก็เธอก็ถามว่านี่ใครสอนให้ทานอย่างนี้หรือ สามสิบ ปีที่แล้ว จริงๆไม่อยากบอกว่านานแค่ไหนนะคะ ท่านก็นึกออกกันแล้วกันนะคะว่าวัฒนธรรมไทยในเรื่องการรับประทานอาหารตะวันตกเนี่ยยังไม่เป็นที่แพร่หลายนะคะ เมื่อปล่อยไก่ไปจนหมดแล้วแล้ว เจ้าของบ้านถึงสอนว่าขนมปังนะอยู่ต้องบีบเป็นก้อนเล็กๆนะ แล้วก็เอามีดปาดเนยปาดทีละชิ้น แล้วก็ทานทีละชิ้น แล้วก็ไม่ทารอไว้ด้วย ปล่อยไว้อย่างนั้นจะทานเมื่อไหร่ก็ค่อยทา
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะคุยตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปพักครึ่งเวลานะคะ
ค่ะ
นึกถึงกาแฟค่ะอาจารย์
อ๋อ
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ บางครั้งยังมีคนวางช้อนกาแฟผิดที่
ใช่ค่ะวางไว้ในถ้วยกาแฟ
นะคะ ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นถือว่าเป็นมารยาทที่ ที่ ที่ไม่น่ามองเลยนะคะ
ค่ะ
นั่นคือทุกครั้งที่เราจะดื่มกาแฟร้อนนะคะ เมื่อต้องการจะคนนะคะ ให้หยิบช้อนเล็กๆ ช้อนกาแฟนั้นนะคน คนเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาออกทันทีนะคะ อย่าแช่ไว้ในแก้วกาแฟ เพราะว่าเราไม่ได้ดื่มกาแฟแบบร้านที่สมัยก่อนประเภทแก้วสูงๆอย่างนั้นน่ะ คือเราอาจจะชินตากับตรงนั้นนะคะแต่ว่าโดยธรรมเนียมของฝรั่งแล้วทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ช้อนที่คนแล้วจะต้องเอาวางไว้ที่จานรอง อย่าแช่เอาไว้ในถ้วยกาแฟค่ะ คุณผู้ฟังคะช่วงนี้คงจะต้องขอเวลาพักสักครู่ยังอยู่กับช่วงของรายการ Be My Guest เราพบกันที่นี่ตรงนี้เป็นประจำเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุยถึงเรื่องการใช้ช้อนเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นช้อนกาแฟนะคะ ห้ามแช่ไว้ในถ้วยกาแฟเด็ดขาด แล้วก็เคยเห็นนะคะ แต่ว่า
ที่นี่
บางทีก็เตือนยากเหมือนกัน
สถานีวิทยุศึกษา
เพราะว่า
ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการ
ใช้ผิดค่ะ คือ
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
เมื่อเอาช้อนเล็กๆช้อนกาแฟนั้นคนกาแฟจนเข้ากันแล้วเนี่ย
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟเอ็มความถี่
เธอก็ใส่น้ำใส่ใส่ใส่นมค่ะ
เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
ใส่นมสด แล้วก็เติมน้ำตาล คนได้ที่ เธอก็เอาช้อนนั้นน่ะ ตักชิม
ซึ่งก็ไม่ได้อีก
ห้าม ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะตรงนั้นถือว่าผิดมารยาทเลยนะคะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วคนที่จะนิยมดื่มกาแฟอยู่แล้วเนี่ย จะทราบปริมาณของน้ำตาลหรือครีมหรือนมสด
ค่ะ
ที่เราจะเทอยู่ประจำอยู่แล้ว หรือว่าใส่ลงไปประจำอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ห้ามชิมว่าหวานดีหรือยัง หรือว่าจะมันกว่านี้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่น่ามองค่ะ
ค่ะคือคือจะชิมก็ได้อะนะคะแต่ต้องชิมจากถ้วยกาแฟนะคะ
ค่ะ
ดื่มจากถ้วยกาแฟ แล้วก็ช้อนอย่างที่อาจารย์ชนิดาท่านได้เสนอแนะไว้ตอนแรกว่า พอท่านคนเสร็จแล้ว ท่านก็วางไว้ข้างๆในบนจานรองอะนะคะ แค่นั้นเอง เช่นเดียวกันกับช้อนซุปนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
เพราะว่าบางแห่งเนี่ย เอ่อ ถ้วยซุปจะมีจานรองอยู่ด้วย เมื่อท่านทานซุปเสร็จแล้ว ท่านก็จะต้องเอาช้อนซุปเนี่ย วางไว้ข้างนอกชามซุป ไปวางไว้บนจานรองนะคะ พนักงานเสิร์ฟก็จะทราบว่าท่านนั้นอิ่มแล้วหรือไม่ต้องการรับประทานอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าจะมีซุปเหลืออยู่ในชาม เขาก็จะทราบว่าท่านไม่ต้องการรับประทานต่อไปแล้ว เขาจะได้มาถอนชามซุปนั้นไป อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
จำได้เลยว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ย ชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ เวลาเธอทานซุป ถ้าซุปอร่อยมาก เธอจะใช้ขนมปังเนี่ยนะคะ เช็ดรอบชามซุปเลย อย่างนี้ไม่ถือว่าผิดปกติ ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ทำกันเป็นปกติวิสัย เพราะว่าเขาไม่อยากให้เสียของนะคะ
ค่ะ ซึ่งอันที่จริงแล้วถ้ามองแล้วเนี่ยอาจจะขัดกับความรู้สึกของคนไทย
ค่ะ ใช
ค่นไทยนี่อยู่ช่วงหนึ่งจะเห็นว่ารับประทานอาหารแล้วมักจะเหลือทิ้ง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้พอเวลาเปลี่ยนไปนะคะ ชีวิตคนอาจจะไม่อยากฟุ่มเฟือยอย่างนั้นแล้ว
ค่ะ
เราก็รับประทานแต่พอที่จะรับประทานอิ่มนะคะ ไม่ได้หมายความว่าตักมาแล้วก็เผื่อทิ้งขว้าง ซึ่งตรงนั้นก็น่าเสียดายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะคิดว่าเสียเงินรับประทานอาหารไปแล้ว อย่างเช่นบุฟเฟ่ต์นะคะ บางครั้งเนี่ย อ่า เสียเงินไปแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก เราจ่ายเงินแล้ว แต่อันที่จริงไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
ค่ะ
นะคะ
มีคนไม่ได้ทานอีกเยอะแยะนะคะ
ค่ะ
ช่วยๆกันนะคะ ถ้าท่านทานหมดไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่อย่าเหลือทิ้ง เอ่อ ลองมาดูกันต่อนะคะว่าซุปนะคะ ที่เรียกว่าซุปในภาษาอังกฤษนั้น ที่เป็นที่นิยมและชื่นชอบแล้วก็จะเห็นได้ทั่วๆไปในร้านอาหารจะมีอะไรบ้างนะคะ ประเภทแรก เมื่อกี้อาจารย์ชนิดาท่านพูดถึงไปแล้วเรื่อง tomato soup นะคะ ก็จะมีซุปอีกประเภทหนึ่ง ซุปหัวหอม ที่เราเรียกว่าซุปหัวหอมเนี่ยนะคะ นั่นคือ French onion French onion soup
สะกดอย่างนี้ค่ะ เอ่อ capital F R E N C H French คำหนึ่งนะคะ ต่อไปคือ O N I O N onion แล้วก็ S O U P soup French onion soup
ค่ะ นั่นคือซุปหัวหอมนะคะ
เป็นซุปใสค่ะ
ค่ะ ซุปใส แล้วบางทีมีชีสเยอะด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะแหมพูดถึงแล้วก็หิวนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังหิวไหมคะเนี่ยนะคะ ก็ยังนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาอาหารเย็น ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นซุปผักนะคะ คำว่าผักในภาษาอังกฤษนั้นคือ vegetable นะคะ เพราะฉะนั้นซุปผักก็คือ vegetable soup vegetable soup
สะกดอย่างนี้นะคะ V E G E T A B L E vegetable คำหนึ่งนะคะ แล้วก็คำว่า soup S O U P soup vegetable soup นั่นก็คือซุปผัก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซุปเห็ดอีกอย่างหนึ่งที่คนไทยนิยมรับประทานนะคะ คำว่าเห็ดนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า mushroom mushroom เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นซุปเห็ดก็คือ mushroom soup mushroom soup
คำว่า mushroom สะกดอย่างนี้ค่ะ M U S H R O O M mushroom คำหนึ่งค่ะ แล้วก็อยู่หน้าคำว่า soup S O U P soup mushroom soup เป็นซุปเห็ดนะคะ ซึ่งเรามักจะเห็นว่าเป็นซุปข้นนะคะ
ค่ะ เอ่อ ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าซุปทางตะวันตกนั้นจะเป็นซุปผักหรือผลไม้ทั้งหมดนะคะ ซุปที่เป็นซุปเนื้อสัตว์ก็มีนะคะ เช่นซุปไก่นะคะ ซุปไก่เราก็จะเรียกว่า chicken soup chicken soup
สะกดอย่างนี้ค่ะ C H I C K E N chicken อยู่หน้าคำว่า soup ค่ะ เป็น chicken soup ซึ่งซุปไก่นั้นมีทั้งซุปซุปใสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซุปน้ำข้น
ค่ะ
น้ำใสบางครั้งเขาก็ใส่ประเภทเส้นๆนะคะ อาจจะผสมไปด้วย
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อาจารย์ชนิดาพูดถึงคำว่าซุปใสกับซุปข้นนะคะ คำว่าใสนั้นเราเรียกว่า clear นะคะ เพราะนั้นซุปใสก็คือ clear soup clear soup
C L E A R clear อยู่หน้าคำว่า soup ค่ะ เป็น clear soup
ค่ะ และซุปข้นก็คือ cream soup cream soup
C R E A M cream วางเอาไว้หน้าคำว่า soup นะคะ เป็น cream soup นั่นก็คือซุปน้ำข้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ และเมื่อสักครู่หรือตอนต้นรายการเนี่ยได้เรียนท่านผู้ฟังแล้วว่า อาหารฝรั่งนั้นจะไม่ทานเหมือนกับของเรานะคะ เราจะมีข้าวหนึ่งจานแล้วก็มีกับข้าวเยอะแยะมาแล้วเราก็ทานไปในเวลาเดียวกัน แต่อาหารฝรั่งนั้นจะมาเป็นจานจานจาน จานแรกมักจะเริ่มต้นด้วยซุป หรือสลัดที่เราเรียกสลัดนะนะคะ salad นะคะ ซึ่งบางครั้งเขาจะเรียกรวมๆกันว่าเป็น starter นะคะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย หรือ appetizer ก็เรียกนะคะ แล้วก็จะมีอาหารจานหลัก อาหารจานหลักนั้นเราเรียกว่า main course main course สะกดดังนี้นะคะ M A I N main course C O U R S E main course นะคะ ลองฟังดูนะคะ อาจารย์นิตยาในฐานะเป็นพนักงานเสิร์ฟ เมื่อได้ยินอาจารย์ชนิดาท่านสั่งซุปแล้ว ก็จะถามต่อว่า แล้ว main course ล่ะคะ ท่านจะรับประทานอะไรนะคะ แล้ว main course ล่ะคะนะคะ เหมือนกับว่าท่านจะรับประทานอะไรนะคะ พนักงานเสิร์ฟก็จะถามว่า How about main course madam? How about main course madam? ลองฟังนะคะ อาจารย์ชนิดาท่านจะอยากรับประทานอะไรนะคะ
สมมุติว่าชนิดาจะสั่ง T-bone steak นะคะ ชนิดาก็จะบอกว่า I'll have T-bone steak. I'll have T-bone steak.
คำว่า T-bone นั้นก็คือตัว T นะคะ แล้วก็มี dash แล้วก็คำว่า bone ที่แปลว่ากระดูก B O N E bone แล้วก็ steak ซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับศัพท์นี้เป็นอย่างดี สะกดว่า S T E A K steak นะคะ T-bone steak เวลาท่านสั่ง steak แน่นอนนะคะ คนขายหรือคนเสิร์ฟจะต้องถามว่าท่านต้องการให้เนื้อสเต็กนั้นสุกขนาดไหนนะคะ คำว่าสุกขนาดไหนนั้นจะถามได้หลายอย่างนะคะ ในที่นี้จะขอให้ตัวอย่างประโยคว่า How do you like your steak? How do you like your steak?
ประโยคคำถามนี้เราสะกดอย่างนี้ค่ะ H O W how D O do Y O U you L I K E like Y O U R your แล้วก็คำว่า steak S T E A K steak. How do you like your steak?
ค่ะ ลองฟังนะคะว่าอาจารย์ชนิดาท่านชอบเนื้อสเต็กแบบไหน ดิบ สุกปานกลางหรือสุกมากหน่อยหนึ่ง
แน่นอนค่ะ ชนิดาจะบอกว่า medium please medium please นั่นก็คือสุกปานกลางนะคะ
ค่ะ
คำว่า medium สะกด M E D I U M medium
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นอกจากสุกปานกลางแล้วก็มีศัพท์อีกตัวหนึ่ง คือคำว่าค่อนข้างจะดิบนะคะ คือคำว่า rare rare สะกดว่า R A R E rare นะคะ แล้วถ้าสุกมากๆ เราจะเรียกว่า well done well done สะกดว่า W E L L แล้วก็ D O N E อ่านว่า well done
นั่นก็คือคำว่าสุกสนิทนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์จะถามไหมคะว่ารับประทานขนมอะไรไหม
แน่นอนค่ะ คำว่าขนมก็คือ dessert dessert ก็จะถามว่า any dessert madam any dessert madam
คำว่า dessert สะกดอย่างนี้นะคะ D E S S E R T dessert คือขนมหวานค่ะ ซึ่งชนิดาก็จะตอบว่า I'll have cheesecake I'll have cheesecake คำว่า cheesecake C H E E S E cheese และ C A K E cake cheesecake คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงพอดี ชนิดาดียิ่ง พร้อมกับอาจารย์นิตยาไวยโรจนวงศ์คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ เราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ